สวัสดีครับ พวกเราคือ Golden Song พวกเราคือ Golden Song Golden Song เรามาแล้ว Golden Song
นี่บอกเลย
นี่ไง
สองรอบที่ผ่านมาไม่มี วันนี้มันเตรียมกันมา
มันเตรียมกันมาเว้ย
เตรียมมานะ
มันเตรียมกันมา
น่ากลัวจริงๆนะ
โถนี่แล้วมันแต่งตัวไม่ธรรมดาใส่เสื้อหลุยมาด้วย
ครับ อะไรหลุยอะไร
หลุยสกอต
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กคนนี้
ไม่ใช่ เราไปเล่นตลกแฟชั่นซะแล้วไม่เอาแล้วพอละ
นี่คุณเตรียมมาเลยเหรอวันนี้
ใน โอ้ยนี่คุณจะมาทับทางสี่โพธิ์ดำอย่างถาวร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ตูดไม่
อะไรอะไรเมื่อกี้ได้อะไรเมื่อกี้คนดูไม่ทันคนดูไม่ทัน
โทษทีครับโทษทีครับ เมื่อกี้ เขินนะพี่
เฮ้ย
เขินเขินแล้วน้องเขินแล้ว
ทำอะไร โอ้ยไอ้หนูไปเล่นหลังเวทีไปลูกไป
ข้างหลังก็ไล่มาเล่นตรงนี้นี่แหละค่ะ
ไม่คือจะบอกถามว่ามายืน6คนแล้วนะครับ
นี่
ค่ะ
เอาซีเรียสดีกว่ามีใครเคยมายืนที่นี่แล้วบ้างเคยมาเวทีนี้แล้วบ้างแล้ว
อ่ะ
มี
อะไร
แอคมาแล้วครับ
ผิงมาแล้วค่ะ
แอคกับพี
ครับผม
ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ต
ลูกกรุงอินคอนเสิร์ตครับตอนนั้น
ลูกกรุง
ครับหลายๆคนน่าจะเคยเจอ สองคนนี้บนเวทีนี้แล้วนะครับแล้วก็อีก4คนที่ยังไม่เคยมารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ถามหน่อยวินก่อนเลยครับ
อ่ะเดี๋ยว
น้องวินเลยลูก
ก็จริงๆเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาเล่นในโรงละครที่ใหญ่ขนาดนี้เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
ครับก็แบบตื่นเต้นมากแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสมายืนตรงนี้ครับ
นี่
ครับแล้วก็จริงๆยิ่งซึ้งมากขึ้นที่รู้ว่าจะได้มาร่วม แสดงกับพี่ๆสี่เต่าทอง
สี่โพธิ์ดำ
เฮ้ย
สี่โพธิ์ดำโทษ
มันเตรียมอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนั้นวะ
เฮ้ยทำไมเด็กเดี๋ยวนี้มันปีกกล้าขาแข็งขึ้นทุกวันวะ
ตายตายอย่างนี้เราอยู่กันยากแล้วพี่เอ้ย
มันมีคำมีมุกเยอะมาก
เมื่อกี้ก็เห็นมันนั่งสุมหัวอยู่นึกว่าซ้อมร้องเพลงอ๋อเตรียมมุกกันนี่เอง
ซ้อมร้องเพลงค่ะซ้อมร้องเพลง Golden Song เมื่อกี้ค่ะ Golden Song
ว่าแล้ว วันนี้ฟังจากการร้องเพลงนี่คือร้องดับๆนะครับไปเตรียมมุกนี่เอง
ยังไงต่อวินมีอีกไหม
วินมีอีกไหมครับ
ดีใจที่ได้มาเจอพวกพี่แล้วยังไงต่อฮะ
ครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนด้วยครับขอเสียงหน่อยครับอีกทีนึงครับ
ขอบคุณครับใครอีกคนต่อไป โตโต้โตโต้โตโต้ไม่ต้องพูดหรอกมั้งพูดเยอะแล้วโตโต้อะ
เดี๋ยว
ให้น้องเขาได้เฉิดฉายพี่
ทางเดียวกันแล้วก็ไปผลักเขาอีก
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แต่ไม่ได้เลย
แต่ต้องไม่ได้เลย ขอโทษครับที่สีผิวผมไปเปื้อนสู่สีชมพูของเขา
ก็จริงๆดีใจมากครับที่พวกเรามายืนอยู่บนเวทีนี้ได้ก็เพราะรายการ Golden Song จริงๆ Golden Song นี่เปลี่ยนชีวิตผมมากนะฮะจากที่ บ้านเล็กๆรถเก่าๆนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ครับ
ก็ทุกวันนี้โดนยึดหมดแล้วกลายเป็นคนเร่ร่อนฮะ กะว่าจะมาหาอาศัยบ้านคนแถวนี้อยู่ไม่รู้ว่ามีใครให้พักได้บ้างครับผม
ทำไมเราไม่อ้อนเก่งแบบนี้บ้างวะ พี่ดู IG มันก็เพิ่งถอยรถคันใหม่ป้ายแดงมานะครับ
เขาอ้อนอย่างนี้ไง
อ้อนอย่างนี้ไง
ผู้เล่นครับแต่จริงๆดีใจมากๆเพราะว่าปกติผมเคยเป็นคนที่เป็นผู้ชมอยู่ด้านล่างเคยได้รับความสุขจากบนเวทีแต่วันนี้มาเป็นคนที่ได้ส่งความสุขให้กับทุกๆคนก็ดีใจและภูมิใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนและได้เจอ
ครับ ครับ
ว่า
ทุกคนครับ
โตโต้ครับ
น่ารัก อ่ะมาถึงแชมป์กันดีกว่าแชมป์คนล่าสุด
พี่พลอย
พี่พลอยครับ
ไม่มีอะไรมาเล่นเหมือนเด็ก ๆเขา
ไม่เป็นไรครับเอาแบบ
เราไม่เล่น
จากใจเลยครับ
โอเคจากใจคือดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราได้ยินชื่อเสียงที่นี่มานาน แล้ววันนี้เราได้เหยียบมาบนเวทีเนี้ยพูดตัวแทนน้องๆเลยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรา Golden Song ทุกๆ คนได้มาร้องเพลงที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รองแชมป์บ้างดีกว่าน้องภูมิครับโหวันนี้คนเชียร์เยอะมากคนนี้
ขอบคุณมากครับ ก็คือผมก็เป็นเหมือนกับพี่โตโต้ที่เคยมานั่งดูในเวทีเมืองไทยรัชดาลัย มาดูสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ต in theater อยู่ชั้น 2 ประมาณนั้นนะครับ มาดูด้วยแล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มา ยืนอยู่บนเวทีรัชดาลัย ผมซาบซึ้งมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผม แล้วก็พวกเราคนได้
น่ารักมากครับน่ารักมากครับขอบคุณมากครับภูมิเหลือใครยังไม่ได้พูดบ้างอ่ะพิงพิงครับพิงพิงสาวสวยก่อนเลย
จริงๆผิงก็เคยได้ขึ้นเวทีนี้แล้ว แต่ก็ทุกครั้งที่มาก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอกับทุกๆคนด้วย แล้วก็ได้มาร้องเพลงกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ก็พยายามว่าอยากจะทำทุกๆผลงานต่อจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นเวทีนี้หรือที่ที่อื่นก็ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
นี่
พิงครับ
ครับ มาถึง
น้องแอ๊ก
แชมป์คนแรกของเรานะครับสัญลักษณ์ของรายการเราเลยคุณนี่แบบ
จริง
น้องแอ๊กครับ